สวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบทดสอบนะครับเสียงมีเนาะ ภาพมีเนาะแต่ภาพไม่สวยเท่านั้นแหละ ครับ ทดสอบทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 16 กันยายน 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกัน เท่านั้นนะครับ มาชมเลขกันก่อนเลยนะคุยไปด้วยนะครับคุยไปด้วยนะ7 กับ 8นะครับนี่คืออีเช้านะเลขสูงอยู่นะ2 3 4 5 7 8นะครับบินนะครับ1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1นะครับ2 3 3 2 2 4 4 2 2 5 5 2นะครับ ไปกลับด้วยนะครับตามนี้นะ ใครอยากจะสนับสนุนช่องค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตก็ โอนได้ตามนี้นะครับ10 บาท20 บาท5 บาท30 บาท50 บาท100 1,000อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ตามกำลังทรัพย์นะครับ ไม่ใช่ตาม กำลังศรัทธากำลังทรัพย์นะเป็นหลักนะครับใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้นะ ครับครับ ถือว่าช่วยค่าไฟค่าเน็ตนะครับ ค่าไฟนี่ ก็สากันเหมือนกัน ค่าเน็ต ก็สาหัสสากันเหมือนกันแหละ <laughs> เดือนนี้ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้รับเงินเดือนตั้ง3 เดือนแล้วนะ เงินเดือน YouTube อ่ะ เพราะว่ามันไม่ถึงเป้าคนเข้ามาดูน้อย แต่ก่อนวันละคนเข้ามาดูวันละ 6,000 วันละ10,000นะ ยังก็โอเคได้รับทุกเดือนทุกเดือนอยู่ เดี๋ยวนี้คนมาดูวันละ 2,000 2,000 มันก็เลยไม่ได้3 เดือนรับครั้งหนึ่งเลยคราวนี้เลยไม่มีรายได้อะไรเลย ถ้าหายไปก็คือ ไม่ได้ไปต่อนะ ถ้าหายไปนะถ้าเงียบว่างั้นเถอะ ในกรณีถ้าเงียบนี่ถ้าเงียบก็คือหนึ่งไม่ได้ไปต่อสองไม่สบายสาม มีงาน ที่จำเป็นเช่นงานสีดำ งานสีชมพูอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับก็มี3-4สาเหตุละ ประมาณนี้ถ้าเงียบ มากๆก็คือเน็ตโดนตัดละประมาณนี้เน็ตล่มเน็ตล่มพูดให้เท่ก็คือเน็ตล่ม ถ้าพูดตามความจริงก็คือไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าเน็ตอะประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านล่วงหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็มีขึ้นมีลงนะชีวิตคนนะ มีขึ้นมีลงตามนี้แหละประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็ทีนี้พบกันใหม่รอบบ่ายนะครับรอบเช้าโอเคครับสวัสดีครับเด้งๆนะสาธุสาธุ